สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงานกี่เดือนที่ฉันจะมีรัก โอ้โห หัวข้อนี้ทำให้เราแบบหัวใจพองโตเลยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหม แน่นอนค่ะ หัวข้อ random ของเราวันนี้คือ ฉันเป็นคนแบบนี้รักใครก็รักฝังใจ จะมีคนที่เป็นของเราจริงๆเมื่อไหร่ จงระบุเดือน เอาละค่ะ มาดูกันว่าโชคชะตาของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้จะด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาดึงดูดคุณมาก็ตาม แม้ว่าคลิปนี้จะผ่านไปหลายปีก็ตาม ถ้าคุณเจอในครั้งแรกลองฟังดูค่ะ จากนี้ไปกี่เดือนหนอความรักของคุณจะเข้ามานะคะ เจ้าของ random นี้เป็นชาวธาตุดินเนาะ ชาวธาตุดินคือราศีมังกรค่ะราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ราศีกันนะคะ ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากัน ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ กับเรื่องราวพลังงานความรักกับกี่เดือนหนอความรักจะแวะมาเคาะประตูหัวใจนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จ้า มาเรามาดูพลังงานความรักก่อน มา มาดูประตูดวงเกณฑ์ก่อนว่าดวงของคุณเปิดรับความรักหรือเปล่า ถ้าเปิดรับก็คงจะมีพลังงานที่ในสามใบนี้จะชี้ชัดออกมา แล้วเราค่อยไปดูว่าราศีอะไรจะเป็นแฟนคนใหม่ของคุณนะคะ ขอดูพลังงานก่อน มันต้องลุ้นที่ใบนี้ก่อนนะคะ พลังงานคุณนะคะ สามคทานะคะ คุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณมีแผนงานในในการที่จะ control ชีวิตตัวเอง นั่นหมายถึงว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในช่วงจากนี้เป็นต้นไปนะคะ หรือในเวลานี้ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณควบคุม control ได้ คุณอยากจะทำอะไร คุณก็มีความสุข อยากจะไม่ทำอะไร อยากจะปฏิเสธอะไร คุณก็ทำได้นะคะ แต่สิ่งเดียวที่พลังงานของคุณควบคุมไม่ได้ก็คือเรื่องของความรัก คุณรู้สึกติดขัดปิดกั้นตัวเอง รู้สึกว่าความรักของตัวเองกลับไม่ไหลลื่น ไม่ flow เหมือนเรื่องอื่น แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะ จะเป็นนู่นนี่นั่น คุณสามารถ control หรือควบคุมสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ ตามใจของคุณ แต่กับความรักคุณกลับมืดบอดนะคะ ใบต่อมาค่ะ คุณต้องการความรักที่แตกต่างจากชีวิตโดยสิ้นเชิง คุณอยากจะออกท่องโลก คุณอาจจะใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะเปิดใจหาความรักอีกครั้งหนึ่งและคุณอยากได้ความรักที่แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง บางคนจากที่เคยรักคนในคนไทยด้วยกัน คุณก็อาจจะเป็นต่างชาติไปเลย บางคนนะคะ ก็อยากรู้สึกว่าอยากลองท้าทายตัวเองกับความสัมพันธ์แบบใหม่ คุณก็อยากจะมี เออ ไม่เคยมีแฟนอายุน้อย ก็อยากจะมีอายุน้อย ไม่เคยมีแฟนอายุมาก ก็อยาก อยากมี คือมันเหมือนกับความรักมันอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองความรักและเปลี่ยนเป้าหมายในการค้นหาความรักว่าอยากจะเป็นคนรักที่แตกต่างจากเดิม วันนี้จัดให้ค่ะ ในเมื่อพลังงานพร้อมขนาดนี้ ก็ต้องลุยต่อไปต่อสิคะ พร้อมแล้วจะรออะไรล่ะ ขึ้นรถไฟขบวนสุดท้าย <laughs> บางคนไม่ใช่ขบวนสุดท้ายแล้วค่ะนะคะมาเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ และไพ่จะตอบคุณในหัวข้อที่ว่าอ่า พื้นดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรในเวลานี้ แต่พอมีคนรักแล้วล่ะ เดี๋ยวเราขยายต่อนิดนึง คุณมีเกณฑ์พบรักอีกกี่เดือนนับจากคุณที่เจอคลิปนี้นะคะ ราศีที่จะเดินเข้ามาในความรักครั้งต่อไปของคุณเป็นหกราศีอะไรบ้าง และรวมถึงความรักครั้งนี้มีอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังหรือมันจะราบรื่นจนเรารู้สึกโอ้ยโชคดีจังเลย มาเดี๋ยวจัดการให้นะคะณเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะ ในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าพื้นดวงคุณกับพลังงานความรัก มันมีความเกี่ยวโยงกันนะคะ กับหัวข้อข้างบนเลยนะ บอกไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงแบบภาพรวม อาจจะสมพงษ์สัมพันธ์และเชื่อมโยงกับคุณจนคุณ โอ้โห เหมือน เหมือนเราเรื่องราวของเรา บางคนก็รู้สึกแบบว่า เออ ยิ่งฟังยิ่งมีความความสุขจังเลยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมใช้วิจารณญาณ บางคนนะคะ อยากจะคุยดวงเป็นการส่วนตัว หรืออยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ อยากศึกษาไพ่ เจ็ดสิบแปด ดอ อยากได้คู่มือนะคะ ทักถามนะคะ ไอ ดี ไลน์ อยู่บนหน้าปก YouTube กับคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็มี ไอ ดี ไลน์ นะคะ ลองทักทายกันมาดูนะคะ แล้วก็มีเดี๋ยวจะเตรียมเปิดสอนไพ่ยิปซีระบบตีปัจจะ ซึ่งเป็นการผสมผสานการอ่านไพ่ผสมกับผสม สิบสอง ภพเรือนโหราศาสตร์ไทย ก็ยินดีต้อนรับสู่การพยากรณ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่มหัศจรรย์ค่ะ ทีนี้เรามาว่ากันที่พื้นดวงของคุณกันก่อน ตำแหน่งพื้นดวงของคุณนะคะ ในตำแหน่งหนึ่งเนี่ยผสานผสานกับช่วงตำแหน่งของการเปิดดวงของคุณนะคะ นั่นหมายถึง ดาบหนึ่งขึ้นมาคุณน่ะอยากจะมีความสัมพันธ์แล้วแหละ อยากมีความรักครั้งใหม่ และคุณก็รู้ตัวว่าคุณต้องการแบบไหนและชอบในมุมมองความรู้สึกแบบไหน คุณตัดพลังงานเก่าทิ้งไปเรียบร้อย หรือว่าพูดง่ายๆคือดาบหนึ่งคุณแข็งแรงทั้งหัวใจ แข็งแรงทั้งการใช้ชีวิตใหม่ แข็งแรงในเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง คุณรู้สึกคุณโชคดีจังเลย ตรงที่ว่าตอนเนี้ยคุณปลอดความสัมพันธ์ที่แย่ๆ คุณไม่มีคนข้างกายที่มีแต่ toxic พลังงานลบ คุณรู้สึกโชคดีจังเลยที่ตัวเองเข้มแข็งและผ่านในช่วงเวลาของการอยู่คนเดียวได้ ช่วงเวลาของการอกหักได้ ช่วงเวลาของใครสักคนที่มาหลอกลวงคุณได้ คุณกลับรู้สึกว่าช่วงเวลานี้มันมีค่าแล้วก็วิเศษมากๆ คุณใช้ชีวิตได้เต็มที่ คุณใช้เงินได้เต็มที่ คุณทำงานได้เต็มที่ แล้ววันหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าคุณเริ่มเจอทางแยกอารมณ์บางอย่าง จากแต่ก่อนแล้วคุณมีความสุขมากเลย จะได้ได้ใช้ชีวิตโสด มันเป็นความสุขที่โหยหาจริงๆ มันเป็นอะไรที่โอ้ยฉันรู้สึกดีมากๆ จนคุณรู้สึกว่าเออไม่จำเป็นต้องมีความรัก จนวันหนึ่งค่ะ โชคชะตาก็นำพาเส้นทางบางอย่างให้เกิดทางแยกของความรู้สึกคือ ความเดียวดาย ความเหงา ความโดดเดี่ยวบางอย่างทางใจมันกลับเข้ามา Two of Swords การคิดถึงคนรักเก่ามันกลับเข้ามา หรือการนึกถึงเหตุการณ์ในช่วงที่เราเคยมีความรักมันกลับเข้ามา ทั้งนั้นที่มันตายไปแล้ว มันจบไปแล้ว แต่คุณกลับรู้สึกถึงคิดถึง อาจจะไม่ได้คิดถึงหรือคิดเกี่ยวกับคนรักเก่าในช่วงเวลาเก่าๆเกิดขึ้น คุณไม่ คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันเกิดแบบนี้ คุณไม่ได้อยากให้มันเกิด แล้วคุณก็ไม่ได้คิดอยากจะกลับไปหาความสัมพันธ์เก่า เพราะมีไพ่เดท แต่ทำไมเราต้องคิดถึงช่วง ช่วงเวลานั้น คุณไม่ได้คิดถึงคนเก่า อันนี้คุณเข้าใจถูกต้องแล้ว แต่คุณคิดถึงช่วงเวลานั้น เพราะคุณรู้สึกว่า คุณอยากมีรัก คุณอยากมีความรัก คุณอยากรู้สึกพิเศษ คุณอยากมีใครสักคนที่คุณกลับมาแล้วเจอเขา ที่คุณมีเรื่อง เรื่องแย่ๆแล้วได้คุยกับเขา และเขาให้กำลังใจ คุณอยากมีใครสักคนที่โทรหาในความรู้สึกของคนรัก แค่นั้นเอง แต่มันก็เลยไม่รู้จะจินตนาการความรักต่อไปยังไง ก็เลยนึกถึงช่วงเวลาบางมุมบางแวบขึ้นมาเกี่ยวกับคนรักเก่าค่ะ เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วเรามาดูกันต่อนะคะว่า คุณน่ะกำลังจะมีเกณฑ์ความรัก เออ พื้นดวงกับพื้นดวงคุณพร้อมมีความรักเนาะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณมีเกณฑ์พบรักอีกกี่เดือนนะคะ อีกกี่เดือนเนาะที่จะเป็นของเรานะ ที่จะมีคนของเรา โอ้โห โชคชะตานำพาไพ่สายรุ้งมาให้ค่ะ นั่นหมายถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความรักละล่ะนะคะ เขาเรียกว่าธรรมชาติ โชคชะตา ความมหัศจรรย์กำลังอวยพรคุณ ให้คุณได้พบเจอความรัก และความรักนั้นของคุณนะคะ อาจจะเข้าเกณฑ์ในไม่ช้านี้ คือบางคนเร็วสุดหลังจากเจอคลิปนี้อาจจะไม่เกินสิบวัน นั่นคือคุณโชคดีมากๆเลยนะ จูนติดกับพลังงานมาก บางคนอาจจะใช้เวลาจากนี้อีกอยู่ในช่วงช่วงเส้นระยะเวลาสิบเดือน นับยังไง เดือนที่คุณเจอคลิปนี้ ต่อให้คุณเจอต้นเดือนก็ตาม เดือนนี้ที่คุณมาเจอคลิปกำลังฟังเนี่ย ตัดทิ้งค่ะ เราไม่นับเดือน เราจะไม่นับเดือนหน้าเป็นเดือนที่หนึ่ง ไปจนถึงครบสิบเดือน พลังงานความรักของคุณจะวนเวียน วนเวียน วนเวียนอยู่ในนี้ เป็นระยะเวลาสิบเดือนนะคะ บางคนโชคดีสิบวัน อยากเป็นคนที่โชคดีใช่ไหม เอ้ยสิบวันปุ๊บนะ อยากเจอแฟนเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าโชคชะตากำลังจะบอกว่าสิบวัน สิบวันนี้หรือภายในสิบเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอความรักที่สดใส และเป็นความรักที่เขาเป็นคนดู ดูดีมากๆในเรื่องของการมีวิสัยทัศน์ในการมุมมองการทำงานนะคะในการใช้ชีวิตการเพียรพยายามหาความสำเร็จพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะความรักครั้งนี้ของคุณคุณจะเป็นคนที่กักความรู้สึกคุณจะไม่ปล่อยใจให้ให้รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นทวินหาโหยหากับความรักครั้งใหม่กับคนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะคุณก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพียงแต่คุณมีคนพิเศษเพิ่มมากขึ้นคุณยังคงรู้สึกว่าอยากมีคนพิเศษแต่ก็หวงความเป็นโสด หวงเรื่องราวส่วนตัวหวงความเป็นอิสระบางอย่างอยู่นะคะมันก็เลยจะยุ่งเหยิงหัวใจของคุณนิดนึงตรงที่ว่าเราจะเอายังไงดีตกลงเราอยากมีความรักพอเรามีคนรักเข้ามาในช่วงสิบเดือนนี้เรากลับรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากเสียความโสดไปด้วย คือเหมือนคุณอยากจะต้องการใครสักคนที่เป็นคนรัก เอ่อคอยดูแล take care แต่ไม่ได้ต้องมาครอบครองแบบทั้งหมดต้องมาครอบงำต้องมาแบบเบียดบังเวลาที่คุณอยากจะใช้ชีวิตคนเดียวทีนี้คุณต้องตกลงกับตัวเองความรักคือการแชร์กันค่ะ คุณอาจคุณถึงอยากมีมุมมองความรักที่แตกต่างไปแบบไม่จำเป็นต้องตัวติดกันนะแต่เรารักกันและซื่อสัตย์ต่อกันคุณจะให้อิสระเขาในการใช้ชีวิตเขาก็ควรจะให้อิสระคุณในการใช้ชีวิตแต่เราคือคนรักกันนะที่ซื่อสัตย์ต่อกันเรามาอยู่บ้านเดียวกันฉันจะไม่ระแวงเวลาที่คุณไปไหนคุณก็ไม่ต้องระแวงที่ฉันไปไหนให้ปลอดให้ความรู้สึกของการปลอดภัยซึ่งกันและกันเป็นเหมือน จุด safe zone ซึ่งกันและกัน เนี่ยคุณอยากได้แบบนี้เพราะแต่ก่อนคุณอาจจะเคยเป็นคนที่ติดแฟนหรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ไปไหนมาไหนก็ต้องรอแฟนจนตัวเองกลายเป็นคนที่เหมือนนกน้อยในกรงทองทำอะไรไม่ได้แต่จริงๆแล้วคุณเก่งกว่านั้นน่ะครั้งเนี้ยคุณก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากไปอยู่จุดนั้นพอในวันที่คุณเสียความอดีตความสัมพันธ์ไปคุณถึงรู้สึกเสียศูนย์ทำอะไรไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้แต่ตอนเนี้ยคุณกลับมาเป็นคนใหม่ที่ใจก็แข็งแรงการใช้ชีวิตก็แข็งแรง การทำมาหากินก็ดูโอเคในระดับที่แต่ละดวงเนี่ยไม่เท่ากันแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับดี ทีนี้ตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าอยากได้ใครสักคนมันเป็นเหมือนที่ปรึกษาทางใจมากกว่านะคะอ่ะ คุณต้องตกลงให้ดีนะบางคน คุณต้องการแบบนี้แต่คนที่เข้ามาในดวงเขาต้องการแบบคุณหรือเปล่าเราก็ต้องตกลงกันนะแต่ไพ่พลังงานขึ้นมาเป็นพลังงานบวกที่ดีมากนะน่าจะได้เจอคนที่มีความรู้สึกมีความ ความรักแล้วก็มีความ มองในความรักอะค่ะต้องการความรักเหมือนคุณนะอ่ะไปเช็คราศีกันดีกว่าเนาะ ไปดูกันหน่อยนะคะว่าราศีอะไรโดดเด่นในความสัมพันธ์รอบนี้บ้าง โอ้ดวงของคุณเปิดมาอาจจะเป็นคนที่ เป็นเหมือนเพื่อนสนิทกลับมาได้นะคะ เป็นเหมือนเพื่อนสนิทกลับมา คือคนคุ้นเคยกลับมา หรือคนเคยรู้จักกลับมาเป็นคนรัก บางคนเจอเกณฑ์นี้นะคะ บางคนก็อาจจะไปเจอเกณฑ์ชาวต่างชาติไปเลยนะคะ คุณอาจจะไป ท่องเที่ยวหรือคุณทำงาน คุณก็อาจจะได้ติดต่อ หรือโลกออนไลน์อาจจะนำพาให้คุณได้เจอพบรักชาวต่างชาติ คืออาจจะมีดวงเกณฑ์คนเก่าๆที่คนรู้จักแต่ไม่ใช่คนรักเก่านะคะ อาจจะเป็นคนคุ้นเคยเป็นเพื่อนเก่าหรือคนทำงานเก่าหรืออะไรแล้วกลับมาเป็นความรักนะคะ หรืออาจจะได้พบเจอในเกณฑ์ความสัมพันธ์ที่เป็นชาวต่างชาติไปเลยนะคะ ต่างชาติซึ่งความเป็นต่างชาติเนี่ยอาจจะมาจาก The World การท่องเที่ยว ไปตามต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ หรือ The World ของคุณก็อาจจะทำงานมาจากโลกออนไลน์นะ ก็คือการพบเจอความรักผ่านโลกออนไลน์ ซึ่งโลกออนไลน์มันก็จะมีเส้นทางต่างกันมากมาย บางคนก็เจอจากการมาทักกันตามปกติมีตัวตน บางคนก็เจอจากเว็บหาคู่ที่เชื่อถือได้ บางคนก็เจอความสัมพันธ์แปลกๆนะ อันเนี้ยก็ต้องดูนะคะ ก็ต้องดูว่า เป็น คนที่น่าปลอดภัยในการเข้าหาคุณหรือเปล่า อันนี้คุณก็ต้องใช้วิจารณญาณ แต่คุณก็จะพบเจอเกณฑ์ความรักแน่นอนนะคะ เออ ถ้ามาแบบนี้เดี๋ยวเราไปเช็คราศีต่อนะ อืม ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานมาในระดับที่ดีแล้วด้วยนะคะ เขาก็เป็นคนทำมาหากิน คุณก็เป็นคนทำมาหากิน ซึ่งโดดเด่นมากๆนะคะ น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นชาวราศีมังกรค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีกันนะ ราศีมีนค่ะ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ มีพลังงานนักษัตรค่ะ เป็นคนที่เกิดปีฉลู มะโรง มะแม จอ ชวด มะเสงนะคะ น่าจะเป็นนักษัตรของเขาด้วย ดังนั้นบางทีคนรักคนใหม่คนอาจจะตรงอยู่ในกลุ่มเกณฑ์ราศีอย่างเดียว บางคนก็จะตรงในกลุ่มเกณฑ์นักษัตรอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเขาตรงทั้งราศีแล้วนักษัตรนะคะ ก็อุ๊ยอยู่ในคนเดียวกันอีกก็น่าจะเป็นพลังงานที่เราอบอุ่นใจนะคะ ราศีที่จะเข้ามาถือว่าอย่างที่บอกบอกเส้นทางความรักคุณแล้วนะคะ การทำมาหากินนะคะ ในเรื่องทิศทางการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยม เป็นคนทำมาหากินเก่ง เป็นคนใช้เงินแบบรู้ค่า รู้ประหยัด เงินทุกบาทที่จะเสียไปอาจจะเป็นเพื่อสุขภาพตัวเอง เป็นการดูแลตัวเอง มักจะไม่ค่อยเสียอะไรที่เป็นการเที่ยวในเชิงแบบ เมายา หรือติดเหล้าติดบุหรี่ แต่เป็นการแต่เป็นการใช้เงินแบบเพื่อต่อยอดธุรกิจกับการใช้เงินเพื่อดูแลตัวเอง เช่น ออกกำลังกาย ฟิตเนส กินของดีก็จะเสียเงินแบบนี้นะ ครีมบำรุงผิว วิตามินอะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นคนที่รักสุขรักและใส่ใจในโภชนาการและสุขภาพของตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณพบเจอเขา เขาก็จะรักแล้วก็ปรารถนาดีในการใช้ชีวิต แล้วอะไรที่คุณใช้ชีวิตแบบทานไม่ถูก ทานไม่ดี หรือว่าอะไรเขาก็จะเข้ามาเป็นห่วงเป็นใยดูแลตรงนี้ ซึ่งคุณกำลังต้องการแบบนี้พอดี ต้องการคนที่เข้ามาเป็นห่วงเป็นใย เข้ามาจัดมาจัดระเบียบชีวิตให้คุณน่ะมีสุขภาพที่ดี เป็นสายรักสุขภาพ เป็นสายสุขภาพนั่นเอง บางคนก็อาจจะเจอความรักครั้งนี้ในกลุ่มเกณฑ์บางทีสถานที่ออกกำลังกาย สวนสาธารณะวิ่งนะ หรือฟิตเนสนะคะ sport club ต่างๆ ก็มีเกณฑ์พบเจอความรักได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ปรารถนาดีต่อสุขภาพเนาะ ซึ่งกันและกันนะ และเป็นอะไรที่คุณรู้สึก เออ ดีอะ อยากได้แบบเนี้ย เออ ชอบเหมือนกัน อ่ะ สาย trail ชอบวิ่ง ชอบมินิมาราธอน ชอบออกกำลังกาย ชอบไปวิ่ง trail ชอบไปเล่นกีฬาทางบกทางน้ำ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบแบบไหน แล้วเจอคนที่ไลฟ์สไตล์เดียวกันชอบเหมือนกัน คุณรู้สึกว่าอันนี้ชัดเจนและสมเหตุสมผลในการมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก ดีใจด้วยค่ะ สิบวันจากนี้ สิบเดือนจากนี้ พลังงานความรักของคุณวนเวียนอย่างเข้มข้น ก็จะส่งผลให้คนที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ ปรารถนาให้สมพงษ์สัมพันธ์และคุณเจอความรักที่เขา ปรารถนาดีอะต่อ ต่อการดูแลคุณนั่นแหละนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นคนรักคุณรักสัตว์นะคะ ค่อนข้างดี รัก รักษาและใส่ใจคนรอบข้างเป็นอย่างดี เมื่อคุณได้พบเจอเขาแล้ว ความรักของคุณมีอะไรที่เราจะต้องระวังไหม ขอดูนิดนึง ถ้าคุณจะต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นี้ คุณจะต้อง เป็นคนที่สายทำงานทั้งคู่ อีกคนนึงเป็นแม่บ้าน full time หรือเป็นพ่อบ้านแบบเต็มเวลา คุณก็ต้องมีรายได้จะมากจะน้อย ความสัมพันธ์ของคู่นี้ต่างคนต่างควรมีรายได้ อย่าคาดหวังว่าเขาจะต้องมาจุนเจือเรา และเราก็ไม่ต้องไปกดดันว่าเดี๋ยวเราต้องไปจุนเจือเขา คือต่างคนต่าง จะมีมากมีน้อยไม่เป็นไร แต่ขอให้มีอาชีพต่อกันซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่โชคชะตาเตือนนะคะ ตำแหน่งใบที่สองนะคะ คู่ของคุณเป็นคู่ใจดีอยู่แล้วนะ บางครั้งก็ว่างก็อาจจะไปทำบุญตามศาสนาของตัวเองนะคะ สายรักสุขภาพเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นสายใจเย็นทำบุญ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ควรจะมีเกณฑ์ที่มีรายได้เป็นของตัวเอง จะมากจะน้อยบอกแล้วไม่มีปัญหา เพราะว่าถือว่าต่างคนต่างช่วยกันดูแลครอบครัวนะคะ แต่เขาไม่ได้คนใจร้ายอะไรหรอกนะ ถึงคุณจะมีน้อยกว่าเขา มันก็ไม่ได้เป็นปัญหา มีมากกว่าเขาความรักเราก็ไปต่อได้ แต่ขอว่าให้มีทั้งคู่ ตึกถล่มพังทลายค่ะ เขาปงเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้น โชคชะตาอยากจะสื่อกับคุณว่าความรักของคู่คุณในครั้งนี้ที่จะได้เจอหรือกำลังเจออยู่นะคะ ต่างคนต่างเจอเส้นความรักที่พังพังใจมา เขาพังใจมาคุณก็พังใจมา เพราะฉะนั้นความรักของคุณเป็นความรักที่ปรารถนาดีห่วงใยในวันที่ใจพร้อมที่จะมีเปิดใหม่ แต่จะค่อยเป็นค่อยไป จะเป็นความรักเหมือน คนที่แบบเป็นกัลยาณมิตรกัน ดูแลกัน เข้าใจ ปล่อยวาง ไม่กดดัน แล้วก็ไม่คาดหวัง ถ้าเรารักกันมากพอเราจะไปเรื่อยๆ แต่ถ้ารักกันไม่ได้ เป็นเพื่อนมากกว่าก็จะกลายเป็นกัลยาณมิตรได้นะคะ Ace of Cups เขามองว่าคุณคือเนื้อคู่ เขาจะถนอมความรักให้อย่างดี ตัวคุณก็มองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ในเวลานี้ ตอบโจทย์ใจคุณและ คุณก็จะดูแล ซึ่งคู่นี้มีโอกาสที่จะได้แชร์ความรู้สึก ยังไงก็ต้องเจอ ยังไง ยังไงซะก็ต้องเจอกัน แต่ใครจะเจอเร็วเจอช้าก็ต้องเจอกัน เพราะว่า ลิขิตเอาไว้แบบนี้นะคะ สามถ้วยค่ะ ความชื่นมื่น ความสุข การเข้ากันได้กับคนรอบข้างคุณเข้ากันได้กับครอบครัวเขา เขาเข้ากันได้กับครอบครัวคุณ ต่างคนต่างมีปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อน ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะมีความชอบคล้ายกัน ดังนั้นนับจากนี้มันก็จะเป็นความชื่นมื่น ทุกคนยินดีปรีดากับความ กับกันที่คุณกับเขาเนี่ยจะได้ครองคู่กัน เพียงแต่ว่า โชคชะตาบอกเขาอย่างหนึ่งว่า ต่างคนต้องมีเส้นทางการเงินที่ชัดเจนกันมาด้วย มันก็จะไม่ ไม่บั่นทอน คุณก็บอกว่าถ้ารักกันแล้วก็ต้องช่วยกัน เขาช่วยอยู่แล้วค่ะแต่บางอย่างที่เราอยากได้ เราก็ควรหาด้วยตัวของเราเองนะคะ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ พูดง่ายๆคือโชคชะตาคลิปนี้กดดัน เอ่อ ไม่ได้กดดัน แต่บอกว่าเป็นการ warning เป็นการเตือนว่า เราจะไม่คาดหวังให้เขาต้องมา จ่ายเงินเพื่อเราทุกบาททุกสตางค์ คุณไม่คาดหวังให้เขาเป็นแบบนั้น เพราะคุณจะดิ้นรนด้วยตัวเอง เขาก็จะไม่ ไม่ ไม่คาดหวังให้ตัวเองจะต้องมาจุนเจือใครจนเหนื่อยหน้ามืดตามัวนะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ต่างคนต่างมีนะคะ ในเรื่องของทรัพย์ แล้วจะเป็นความรักที่ดีครั้งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ อืม ก็อย่างที่บอกอะ ความรักบางคนรักกันมาก แต่ไปกันไม่ได้เพราะอะไร อีกฝ่ายหาเงินจนแบบเหนื่อยมากอะ เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็บอกเออ มันไม่ไหวแล้วนะ อีกฝ่ายใช้เงินเก่งมาก นะ ต่อให้รักกันมันสุดท้ายมันก็สุดทางเนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็ เรามีเขา เขามีเรา เรามีเงิน เขามีเงิน มีมากมีน้อย ก็แบ่งปันกันไป อันนี้อยู่ได้ ยังอยู่ได้นะคะ ในคลิปนี้นะ ในพลังงานนี้ถือว่าแนะนำแบบนี้นะคะ ปรารถนาผู้ที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะ โชคชะตานำพาให้คุณเจอความรักและเจอคนที่ใช่ห่วงใยตลอดเวลานะคะ เป็นกำลังใจให้ ใครใจดีกับช่องน้อยๆนะคะ สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไพ่ชุดใหม่นะ เออ ก็ใช้ชุดนี้นะ ลูกดวงบอกเออ แม่หมอเปลี่ยนไพ่ได้แล้ว จะพยายามนะคะ ใครอยากปันบุญนะคะ description รายละเอียดมีค่ะนะคะ หรือค่าครูแชร์คลิปนี้เป็น เป็น เป็นค่าครูครูไพ่ ปรารถนาให้ผู้แชร์คลิปด้วยการง่ายๆค่ะ กดปุ่มแชร์ออกไป ก็ปรารถนาให้คุณได้พบเจอความรัก ให้เร็วกว่านี้แล้วกัน เร็วปูดปราดนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องถึง สิบ เดือน ให้เจอความรักที่ดีสมดังปรารถนาของคลิปนี้ เป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ